อันนี้ก็ ต้องขอบคุณอาจารย์ฟุกนักราดไลฟ์มากเลยนะครับ ที่มาชี้ทางสว่าง นี่ถ้าผมยังไม่ได้ดูคลิปอาจารย์ฟุกแล้วก็วันนี้ผมก็คงจะต้องเล่นอีกนานนะครับ โอเค <laughs> กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ฟลุกมากๆเลยนะฮะ จุบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จุนบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money that I don't accept.
ยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับ วันนี้ใครที่มาเจอกันเป็นครั้งแรกก็ฝากกด Subscribe ด้วย สิ้นปีนี้เรามีเป้าหมายที่จะทำช่องนี้ให้ถึงแสน sub ก่อนสิ้นปีผมมีเวลาอีก สิบเอ็ด เดือนที่จะทำห้องนี้แสน sub นั่นคือเป้าหมาย ฝากช่วยกันเข็นช่องนี้ไปให้ถึงแสน sub ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมช่องนี้ไม่ต้องการโดนหนง donate อะไรไม่จำเป็นครับ มาดูช่องนี้ไม่ต้องเรื่อง donate อะไรไม่จำเป็น ถ้าอยากจะอยากจะสนับสนุนแบบโอ้โหชอบมากไอ้แบงค์พี่เนี่ยชอบเองมาก มีระบบ member เปิดให้นะครับเอ่อเดือนละ สามสิบห้า บาท แค่นั้นก็พอเรื่อง donate กับช่องนี้ไม่จำเป็น ถ้าอยากจะสนับสนุนกัน เอ่อไปสนับสนุนสปอนเซอร์ผมก็ได้นะครับเอ่อจุนมีโกะช็อปนะครับ เดี๋ยวสปอนเซอร์เขาดูแลผมเองนะ ขอบคุณมากนะครับทุกคน โอเค เพื่อนๆ เตรียมพร้อม เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เขาเปลี่ยน เขาไม่ใส่ป้องกันเว้ย เขาใส่ไอติมลองดู <laughs> เขายังไม่รู้ว่าจะกดโลกหรือเปล่า ผมยิ่งเป็นคนติดโลกอยู่นะ ไป
도망쳐 보시죠. 최강의 해골이다! 왕의 축복! 무럭무럭 자라라!
เดี๋ยวลองกดดู cooldown นะ
도망쳐 보시죠. 최강의 해골이다! 왕의 축복! 무럭무럭 자라라!
สิบกว่าวิเลยอ่ะลดรูรับป้องกันต้องเก็บไว้กดห้องบอสเลยอ่ะ มากดข้างนอกไม่ได้เลย
도망쳐 보시죠. 최강의 해골이다! 왕의 축복! 도망쳐 보시죠.
เยอะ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  เฮ้ย
무럭무럭 자라라! 왕의 축복!
เลี้ยงเลือดใช้เอ็มขึ้นมาหน่อยใช้เอ็มเกือบตาย ลองบอสแล้วนะ ดึงเชงไม่ได้ผมต้องใส่เลย หม้อมา
도망쳐 보시죠. 최강의 해골이다! 왕의 축복! 무럭무럭 자라라!
เฮ้ย
도망쳐 보시죠. 무럭무럭 자라라.
แทงอีกที
해골이다.
ขอดูดอีกที ดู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 
도망쳐 보시죠.
ฮิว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  stun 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 ฮิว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  ขอดูอีกทีขอดูอีกทีขอดูอีกที สี่ สาม คือเมื่อกี้ มันมีจังหวะผิดพลาดระหว่างที่อยู่ใน wave หม้อเอ่อเขาเรียกว่าเปิด skill ให้เร็วใช่ป่ะแล้วคือระหว่าง wave อ่ะเราใส่นาฬิกา cooldown อยู่ด้วย ผมก็กะว่าเฮ้ยตอนแรกอะไม่รู้ว่า cooldown ของชะเอมอ่ะมันจะ ทันสองครั้งก่อนที่จะเข้า wave บอสหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่พอมาดูอ่ะ cooldown มันมาสาม สอง หนึ่งแล้วมันมาทันผมก็เลยกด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 แต่ทีนี้มันไม่ได้กดตอนจังหวะที่ฟ้าผ่าใส่มอนตัวสุดท้าย มันกดฟ้าผ่าลงมาตอนที่มอนตัวสุดท้ายอ่ะ มันตายไปแล้ว มันก็เลยเหลือกี้กี้อ่ะไอ้วิ่งเข้าไปชน wave บอสให้ก่อนแล้วผมก็ดูดต่อ ซี ซี ต่อแล้วก็รอนิดนึงกด heal กดอะไรไปรอนิดนึงจน cooldown ชาเอมลงมาทันอีกรอบนึงผมก็เรียกลูกได้อีกรอบนึงพักนึงก็ดูดได้อีกรอบนึงก็ เรียบร้อย เอ่ออันนี้ก็ ต้องขอบคุณอาจารย์ฟุกนักรัดไลฟ์มากเลยนะครับที่มาชี้ทางสว่างนี่ถ้าผมยังไม่ได้ดูคลิปอาจารย์ฟุกแล้วก็วันนี้ผมก็คงจะต้องเล่นอีกนานนะครับโอเค <laughs> กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ฟลุกมากๆเลยนะฮะแบบนี้ถือว่ายากมากไหมครับหรือว่าปกติสำหรับเกมแนวนี้ผมว่ามันปกติครับคุณสแตม เอ่อมันมันปกติเพราะว่าเราฝืนมันเราฝืนมันจริงๆอ่ะถ้าเราไปเก็บเลเวลอ่ะแล้วตัวละครเราเก่งๆอ่ะเรามาลงทีหลังอ่ะเราก็จะลงง่ายกว่านี้แต่คืออันเนี้ยตัวละครผมมันไม่เก่งเลยตัวละครผมเลเวลน้อยดาวก็น้อยเลเวลก็ไม่เก่งใส่ rune ก็ยังไม่เทพแล้วเราก็มาลงมันคือเราลงมันแบบฝืนน่ะแล้วพอเราฝืนปุ๊บมันก็เลยดูเหมือนยากใช่ป่ะแต่ถามว่าคนที่เขาผ่านไปไกลๆแล้วตัวละครเขาเก่งๆมากๆแล้วเขากลับมาเล่นอ่ะมันง่ายมันง่ายอยู่แล้วแต่คือตอนนี้ผมอยากได้เสือว่ะ